สวัสดีวิถีเกษตรนะครับกับสพงไพรนะครับไร่พงไพรน้ำหนาวเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้ จะพามาดู ปีแป๋นะหรือ โลควอทนะครับ หรืออย่างก็คือบ๊วยจีน แล้วก็ ชวนป๋วยปีแป่กอ คือเป็นต้นไม้ที่เขาใช้ใบไปทำ ยาแก้ไอนะ ซึ่งก็เคยอัปเดตเคย นำเสนอให้ได้ดูแล้วนะครับในอาจจะเป็นคลิป หน้าโพสต์นะฮะแต่วันนี้จะมาทำเป็น YouTube นะครับ เพราะว่า เริ่มมองเห็นความสำเร็จแล้วนะครับ จากการที่เรา ปลูกด้วยเมล็ดมานะฮะ ปลูกแล้วก็ลุ้นมาเรื่อยๆนะสุดท้ายเขาก็ออกดอกนะอย่างที่เห็นนะดอก ออกมาเรื่อยๆนะฮะจะเยอะมาก ทีนี้หลังจากที่ดอกเราก็ลุ้นอยู่พอสมควรว่าการติดผลนะติดผลหรือว่าติดลูกเนี่ยเขาจะออกมาในลักษณะไหน แต่วันนี้ก็จะให้ดูกันนะว่า ปีแป๋นะครับที่เราปลูกไว้ วันนี้ให้ผลผลิตแล้วนะครับ เริ่มที่จะ เห็นขนาดของผลนะครับ คือเริ่มติดลูกติดผล แล้วก็โตขึ้นนะครับ จากการที่สังเกตดูนะครับก็จะเห็นว่า เริ่มติดลูกนะครับ เป็นลูกเล็กๆนะครับ อย่างที่ปลายนิ้ว นะครับที่ปลายนิ้วที่นิ้วชี้อยู่นี่ก็คือเริ่มติด ขนาดปลายนิ้วก้อยนะครับ แล้วก็จะมีไล่เรียงกันไปเรื่อยๆนะครับ คือถ้าเกสรเขาแห้งนะครับ เกสรเขาร่วงก็ถือว่าติดลูก ซึ่งก็คิดว่า เป็นพืชที่ สามารถที่จะ ลุ้นเรื่องอนาคตได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็น พืชที่ยังไม่หลากหลาย เท่าที่เราได้ติดตามดูนะครับในเมืองไทยก็ อาจจะมีบ้างแต่ยังไม่หลากหลายยังไม่เยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นพืชตัวใหม่นะครับ อันนี้นะครับเริ่มชัดเจนนะครับ เริ่มชัดเจนเริ่มชัดเจนนี่ คือเขาจะเต่งขึ้น ก็ตอนนี้มีอยู่4ต้นนะครับ แต่ว่าผิดพลาดตรงที่ว่า อีก3ต้นไปปลูกในโซนที่เป็นดินลูกรังนะครับ ก็มีอยู่ต้นหนึ่งที่ติด แต่ก็ไม่เยอะ คิดว่ามีแผนที่จะบอนออกมานะฮะ ย้ายออกมา ตรงนี้เป็นที่พื้นที่ที่ลุ่มนะครับ เป็นดินทรายนะครับ ดินทรายนี่เป็นดินทราย ซึ่งปลูกมะละกอก็ได้ผลดี แต่ว่าช่วงแรกๆเขาการตั้งตัวนี้เขาจะก่อนที่จะทะลุดิน ชั้นดานนะครับ ชั้นดินดานของทรายเนี่ยก็ยากพอสมควรนะครับก่อนที่เขาจะตั้งตัวได้แต่พอเขาทะลุแล้วก็ ถือว่าการเจริญเติบโตและความสมบูรณ์นี่โอเคนะครับ การลุ้นกันต่อไปครับชวนป๋วยปีแปกอหรือว่าโลควอท ปีแป๋ บ๊วยจีนนะครับ